สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ มื้อนี้อธิภาพพี่พาน้องไปที่สำนักสงฆ์ โนนสร้างไผ่ครับไปตามหาแนวทางคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เพิ่นมี การปล่อยตัวดิบตัวดีครับมื้อนี้ เป็นมื้อนัดครับ วันสำคัญครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของเพิ่นเขา06ครับ เอาแต่แอดก็บ่ได้ลงคลิปบ่ได้มาตามให้พี่ให้น้องครับแต่งวดนี้พี่น้องมาฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับตามแอดมาแล้วไปฟังนำกันครับ
เด้อ มาสามครั้งบ่รวย บ่สุดสี่ครั้งบ่สุดห้าครั้งสุดเด้อ
ฟังคำเว้าปูเด้อพี่น้องค่ะ
อย่าลืมเลยเด้
เดือนสกาวนี่มื้อนี้สุกหลาย
สามก็มันจะได้
โอ้สิได้เกาะเดือนสกาวเฮาพี่น้องได้
สกาวโชคหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
นั่น
เอาเจ๊แดงว่าไม่สุก
โชคปานกลาง นี่น้ำมงปู
เจ๊แดงเจ๊แดง เจ๊แดงเจ๊เสียวไปยังรวยว่าแห้ง
รวยแล้วรวยอีกตั้งบนปูกับเรื่องเลยปู
รวยรวยรวยหลายละเจ๊แดงรวยหลาย
ก็ซอย
เอาไปซอยเอาไปให้หมู่เด้อเจ๊แดงเด้อ
ค่ะค่ะ
รวยได้ล่ะ
สาธุ กับแย่งไปกินไปท่านนี่ละปูวัดนั้นวัดนี้
รวยหลายคนรวย เจ้าปู่บอกไหนผู้ใดรวยอย่าโลภเด้
บ่ได้รวยหลาย
รวยแล้วมาแบ่งปูเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญปูเด้บ่ไม่รวยเจ้าปูอยากให้ได้หลายอยู่ได้หลายหลายหลายเอาโลดแต่ว่าอย่าโลภ
ครับผม
ความก็ว่าบ่โลภก็ว่าเอามาแบ่งมาทำบุญ
ครับผม
นั่นล่ะ
แจกพี่น้องก็แจก FC ก็แจก
อันผู้ใดโลภแล้วบุญกับประเทศอย่างนี้มาเอาแต่สูงน้ำเพิ่น
ครับผม
เมื่อใดว่ายกมือไหว้ขอโชคได้น้ำเพิ่นน้ำเพิ่นได้แล้วก็เอามาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด คือว่าได้ขอ เพราะมันคือผมบอกไปใส่คือไม่ได้มาง้อเดี๋ยวพอแต้มเขารวย
อ๋อ
จังใดล่ะ
เป็นห่วงลูกแค่หลาน
เว้าออกมาให้เมิดโลดปูบ่ต้องปิดต้องบังดอกค่ะพอแต้มผ้ารวยนี่มีอีหยังของค่าก็เว้าออกมาเลยค่ะ
เพิ่นพร้อมน้อมรับเหรอที่
จ้าเพิ่นก็อยากรู้ขอที่ว่าเพิ่นต้องแก้ค่ะ มีหยังเว้าเลยค่ะ
นี่มันบ่ไปใส่มันจะเป็นของขัดที่พอแต้มพระรวยพระรวยนี่
รวยสมชื่อบ่ปู
หมู่ YouTube ก็อยากรุ่นคือกันปูเว้าออกมาเลยค่ะ
รุ่งเรืองตลอดไป อย่าว่า
ครับให้รุ่งเรืองตลอดไปยืนยาวนาน
ตลอดไป
พอแต้มพระรวย เจ้าบูชาปูบ่มีหยังกัน
บ่มี
ครับไปกราบไหว้นั่นไม่กิน
จะเฮ็ดจังได
ปกติแล้วผมไปวัดใดก็ยา
บ่ต้องว่าข่อยบ่เอาวัดอื่นข่อยเอาที่เจ้าไปเฮ็ดที่กิน
ก็มีแต่ขออธิษฐานว่าผมทำช่อง YouTube ให้เจริญรุ่งเรือง
ว่าเจ้าจุดธูปจุดหยังครบบ่
บ่ได้จุดครับ
ไปไม่เลยไป ใหม่เลย
เจ้าขอเจ้าบ่จุดธูป
ครับบ่ได้จุดดี
ไปเลยไปเลยมันของไม่แต่ของเนี่ยของ
ครับ
ธูปเทียนดอกไม้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับ
ถ้าทำว่าได้ว่าได้
ให้เพิ่นพาไป
งานไปก่อนเลย
เออหาคนใช่
มันของข้าวของข้าวเนี่ยของข้าวผู้เดียว
ก็สามสิบ
ของข้าว
ไปสิตาวันนี้ตา
เอาไว้หันละกล้อง
ตั้งไว้ตั้งบ่เสียดอกทั้งมาพักเอาท่านผู้ชมอยู่ทั้งบ้านเนี่ย
ก็ย้อนแล้วแม่บ่จุดธูปเริ่มติ
เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นถึงยังว่า
ก็เฮ็ดขึ้นไปก็ได้เฝ้า
มีผู้เดียวเท่านั้นบ่ปูมีอีกบ่ค่ะ
มาหากล้องมันแน่
เขาดีเฮาไปใส่มา
เอาไปแก้กันผู้ใดมา
เออเนี้ยบอกไปแม่อันพวกคนเนี้ย
โอ้ถ่าสายกันเลยผมเห็นละบาดนี้เอาอันเชิญนั่นปูถ่าสายบุญกาฬสินธุ์คักเนี่ยมาแต่โดนๆบุญ
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ผมหันมาพี่จังเห็นบาดนี้นะขึ้นมา
สายขึ้นมากอะไร
ปูถ่าว่าสั่นนี่ถ่าได้นี่นะแหวกไหวขึ้นมาโลด
เพิ่นนี่บุญวาสนาได้ปางก้อนหลาย คนนี้ คนบุญปางก้อนมันหลาย มื่อนี้เพิ่นเอาโซ่ให้เบิดทุกคน
สาธุ สาธุค่ะสาธุค่ะ
เอา คิดว่าปูมาหาปูหลายๆปูว่า ปูสิไว้ตัวไหนเอาออกจากแล้ว
จริง
หนูก็ที่เบาปัญญาแต่เนาะวันนี้หนูก็ที่รู้น้ำปูเนาะวันนี้ จะได้ถามน้ำปูแล้วเนาะ
เอาแต่งวดที่ผ่านมาคือไทยถูกอยู่สั่นน่ะ06ว่าซั่นได้ล่ะ
จะได้ถามน้ำปูแล้วค่ะ
เอาไปแล้วบ่แม่นเอาไปใส่กระเป๋าเด้ ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้สั่งให้แค่ปูก็ได้
ได้ยินว่าละบุญพลาเจ้า
มาไทยก็ต้องซื้อทุกคน
เอาลอตเตอรี่มาพี่เด้อ
โอ้ยเจ้าแดงน้ำแน่
ลอตเตอรี่หลายพวก
ก็ได้
แม่แดงเราสิเตรียมแล้ว
ลอตเตอรี่หลาย
ให้เจ้าได้น้ำกันเอฟซีได้น้ำ
กันมีหาใบกันแบ่งกันในครบทุกคนเนี่ย
สิว่าบ่ถือมาวันหรอสิว่าบ่ถือบนโนแมนดิ
มันแจมเราใจเต็มสิตุๆเราเจ็บผิดแล้วใจแจมถึงอยู่ว่า
ครับผม
เรารีบเราหลอนอะไร
ตาทุกคน
เรียบร้อย
เอาขึ้นไหวแล้วมา
ดำขึ้นระบบอุ้ยอ่อง เอามาพี่ให้แม่เอามาพี่แม่
ผู้ใดมาใหม่ๆคนมาใหม่ๆที่3
เจ็ดถูมาใหม่
4 4
ครับผมเดี๋ยวก็มาใหม่ครับ
ผมก็มาใหม่กูครั้งแรก
ปูมาใหม่ค่ะครั้งแรกค่ะ
มาใหม่
ครับผม
สายอัน เท่านั้นมาบ่ เบิ่งเรารวย
บ่มีค่ะบ่มาค่ะ
โอ้เบิ่งเรารวยตัวปูสามงวดแหละ
ก็ผม บาดปู
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาบ่ค่ะ
เพิ่นโทรบอกปูแหละไล่มาบอกเราไปวันที่เก่าปูขาสิไปมันก็โทรบอกว่าสิไป สามเพียล่ะ เบิ่งเรารวย แล้วเป็นผู้ใดปูกูอยาก เจ้าโทรมาปูบ่เห็นจักเทียเด้
เขามาเลยก็น้ำปูบ่
นี่จะโทรมาบอกปู
ผู้น้อยๆเตี้ย
บ่เราว่าสิยกช่อง YouTube นี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิมา
ครับผม
ไม่บ่ได้เด้ต้องไปคารวะเพิ่นผู้เดียวจังสิมาได้นั่น เล่า มาใหม่เล่า บ่สอบถามเล่าเลยไปบ่ฮู้จักกฎ
ครับผมจักคนเนาะปูเนาะ
ดีตัวเพิ่นนั่งให้ มารวมอยู่
ครับผม
วันที่2บอกเพิ่นสิมีงานอีกเทียนึงเด้อ2 กรกฎาคมเด้อ งานกะ แม่ออกจากกาฬสินธุ์นี่ล่ะเพิ่นสินำพระพุทธประธานมาอันทอด ที่ เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่วันที่30นี่ล่ะ
ที่
เดี๋ยวน้ำเฮานี่ล่ะ
มิถุนายนอีกเมื่อกี้
เดี๋ยวมิถุนายนไปน้ำเฮานี่ล่ะ บ้านนี้
30 กรกฎาคม
เข้าพรรษา ปูงดงานเด้อ
ค่ะ
ปูงดงานแต่ว่ามาเฮ็ดทำบุญได้แต่ว่างานสิเป็นแต่จังสิ่งสิบ่มี
ครับผม
ให้เฮามาทำบุญทำ
วิธีของสวงสิบ่มี
มันเป็นวิธีหยังบ่มี
ครับผม
ให้มาแบบเฮามาทำบุญแบบธรรมดาธรรมดา
แต่ปูก็จะให้เราทางที่เรา
แม่น
ให้เราทาง
แต่ว่าบ่ให้มาแบบมีหยังเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่นะ เอาว่าสิว่าไปพอพาจัดงานจังนั้นบ่มีจังซี่นะ
เงียบ
ต้องผู้ใดมาเงียบๆบ่ได้มา
เอาไปเอามัน
โอ้พระเจ้า เจ้า นั่นโอ้ มาในสถานที่ภูมิ สิมาว่าหลุดไปไหนเด้ โดนความน้อมนอบของเฮามันต้องน้อมนอบด้วยจิตด้วยใจบ่แม่นน้อมนอบแต่อันตัวคนเด้ จิตใจเฮาน้อมนอบทรงบอกถ้ามันทรงบอกไปแล้วมันสิดึงดูดเข้ามา ดึงดูดเข้ามากันผู้ใดก็แล้วแต่คันมาในบริเวณนี้ ทำผิดทำถูก มันสิรู้สึกออกมาทันทีเลยสิบ่งบอกโลดว่าผู้นี้สิอันนี้ผู้นั้นเป็นอะไรผู้ใดติดโศกผู้นี้ติดลาภที่เราก็สิเบิ่งบอกมาบ่ต้องบ่มีผิด
ครับผม
อันนั้นใด บ่มีผิด แล้วก็อันว่าผู้นี้ซี่ตัวให้โลดผู้นี้สิโศกสิมา มันก็เป็นตามคือเพิ่นว่าอยู่ ลูกหลานที่ไปสอบคู่สอบคือกัน สอบคู่ปัวติดไปหลายครั้งแล้วมาหาครูเพิ่นก็ให้ไปเฮ็ดแล้วกลับมาไปสอบอีกที่นึงก็ติด
ครับผม
เป็นคู่ ติดมันเป็นสันเด้สถานที่ของเฮาคือกัน บ้านนี้ ผู้สิ เปิดสลากได้บาท
ครับ
ครับผม
นอกบ้าน
แบ่งกันที่นะครับผม
จักโมงเลย
เขียนไว้ เขียนเอากัน
นี่ละปูสิเปิดแล้ว
4:19ค่ะ
ปูสิเปิดแล้วสลาก เอาปูสิเปิดเด้อเด้อ ตาไปตามมันเด้อ จ้องเด้อ สิหันได้บานนี่
ปูยกสูงบ่ได้
ปูว่างเลย
เดี๋ยวปูว่างให้
เอาลงต่ำครับปูจังจะบ่เห็นหน้าปูครับผม
ปูยกสูงก็เห็นครับ
792
792
81
81
792
บ่เห็น 8 81มีตัวใดอีก
92
ตัวที่สามบ่เห็น
81
เขียนเอาเด้อ เขียนเอาแล้วบ่
91
92 กับ91
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของสำนักสงฆ์โนนสร้างไผ่ครับปล่อยออกมาแล้วครับ 792 8191 ครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนนะครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดี ทุกผู้ทุกคนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ